วันนี้สองทุ่มเจอกันใน BIGO LIVE สำหรับใครอยากที่เกมกับเราก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ค้นหา ไอ ดี แล้วตามมาเลย โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กับแบบที่ชื่อว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ Timber ป่ะ Timber นะคือ map เขาเรียกว่า map การเขาเรียกทำเกาะนี่เองนะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนเล่นเล่นไม่ยากครับผมนะ ตอนนี้เราก็มีตังศูนย์ใช่ไหม แล้วก็มีตังข้างล่างเก้าสิบคือข้างล่างคือไม้คือเราต้องตัดไม้ก่อน เห็นไหมพอเราตัดไม้ได้แล้วเนี่ย หลอดไม้ก็จะขึ้นข้างล่างไว้หนึ่งร้อยแล้วก็ไม้ไปแลกเป็นเงิน เห็นไหมตรงนี้หนึ่งต่อสองแล้วก็ได้ตังมาเออสองร้อยแล้วก็ตังเนี่ยไปสามารถไปทำอะไรได้บ้าง ตังก็ไปสามารถไปขยายเกาะอย่างนี้เห็นไหมตรงห้าสิบแต่ก่อนแรกเราต้องสังเกตตรงนี้ดูก่อน เพราะเราว่าต้องทำคนงานคนเหมืองก่อน ตรงเนี้ยเห็นไหมมันคือสัญลักษณ์แบบเปิดแผนที่ไปเนี่ยเราจะเจอคนงานปึ๊บไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมพอเห็นไหมมันก็ได้คนงานมา คนงานก็จะมาช่วยเราตัดไม้ ก็เล่นไม่ยากหรอกสังเกตไหมว่าเราตัดไม้ไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ยเพราะว่าต้นไม้มันเขาเรียกว่ามันมีความหนาของมันนะ ก็เราสามารถเดินเข้าไปอัปเกรดตรงนี้ได้เห็นไหมมันก็จะบอกว่าจะอัปเกรดแอคเนี่ยใช้ตังค์สิบใช่ไหมเราก็ไปแลกตังค์ก่อนที่เดิมที่เราตัดไม้ตรงนี้ขาย แล้วก็ไปแลกนี่มาเห็นไหมอ่าแต่ตอนนี้เห็นไหมว่าเราตังค์มันน้อย มันมีสูตรอย่างหนึ่งสูตรสูตรปั๊มตังค์นะก็คือนี่ไงเดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวตังค์ก็จะเพิ่มขึ้นอ่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อคนอาจจะไม่เชื่อดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกกันว่าสูตรปั๊มเนี่ยทำยังไงนะตอนนี้เห็นตังค์มามีหกเองแต่สักพักหนึ่งท่อนไม้เราจะได้ท่อนไม้มาเยอะมากเห็นไหมท่อนไม้มาเป็นแสนเลยงงไหมงงไหมอ่าก็ไปแลกเลยเห็นไหมตังค์ก็มาแล้วสี่แสนคนดูบอกเฮ้ยพี่ทำได้ยังไงเดี๋ยวไว้พี่จะบอกท้ายคลิปแล้วกันเกมนี้ก็จะเป็นเกมประมาณว่าเราก็จะเปิดเกาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะอ่าสังเกตดูทางซ้ายมือเอ้ยทางขวามือบนนี่คือมันจะมีแต้ม rebirth อยู่ด้วยนะก็คือเหมือนกับว่าถ้ายิ่ง rebirth เนี่ยต้นไม้เขาก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเรื่อยอันนั้นคือเมืองแรกเห็นไหมอันนี้คือเมืองแรกที่เราจะเกิดมาต้นไม้จะเป็นต้นสนต้นแบบนั้นแล้วเกาะจากพื้นจะเป็นสีเขียวตอนนี้ก็ rebirth มาสิบเอ็ดแล้วก็เหมือนกับว่ายิ่ง rebirth เกาะก็ยิ่งจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องอัปเกรดก่อนอ่าอัปเกรดขวานก่อนไหมเราจะอัปเกรดคือตังค์เราเยอะมากอาจจะอัปเกรดแค่แค่นี้พอแล้วก็อัพ speed ในการเดินแค่นี้พอแล้วก็อัพคนงานอ่ะให้มันทำงานหน่อยเออเพราะว่าตอน rebirth เนี่ยเพราะว่ามันใช้ตังค์เยอะนะก็จะเอาไว้แค่นี้พอแล้วก็เงินที่เหลือก็เก็บไว้ขยายเกาะเราจะ rebirth ได้ยังไงใช่ไหม rebirth ใช่ป่ะอ่าน่ะเราก็ต้องขยายให้มันใหญ่อันนี้ก็คือเหมือนว่าถ้าเปิดปลาอย่างนี้ใช่ป่ะมันก็คือตกปลาคนก็จะตกปลาแล้วก็จะได้ตังค์ สังเกตดูนะสังเกตดูจากป้ายเลย ว่าถ้าอยากได้คนงานก็ตามที่นั่นแหละที่มันเป็นรูปคนถือขวานนะ เออไอ้หล่นน้ำหล่นน้ำไม่ตายนะเดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ อ่าโอเค แต่เราต้องขยายเกาะให้หมดก่อนเราจะได้ rebirth ขั้นต่อไปได้ นี่ผึ้งผึ้งจะทำให้ต้นไม้เปลี่ยนเป็นสีทองแล้วก็ได้ได้ตังค์เยอะขึ้น อ่ะเปิดเกาะก่อนให้มันกว้างๆให้มันเต็มตังค์เยอะ นะถ้าเป็นน้องที่เล่นใหม่ก็ จะทำตังค์ยากหน่อยเข้าใจว่าจะทำตังค์ยาก เออแต่พี่จะสอนนะว่าปั๊มตังค์ยังไงให้เร็วๆแบบเมื่อกี้แบบปืดขึ้นมาเลยอ่า พี่ขอเปิดเกาะให้หมดก่อนละกัน น้องหนูก็รอดูพี่เปิดเกาะไปว่าเอ้ยเยอะหล่นเนี้ยบางคนเล่นไม่เป็นไงก็ถึงกับออกเกมกันเลยทีเดียว คนมันเหนื่อยอะเหนื่อย ตอนแรกต้นไม้ของพี่เป็นสีเขียวนะเพราะพี่ rebirth จากสิบมามันก็เลยเป็นสี มันก็จะวน loop เหมือนเดิมแต่ถ้าเมืองนู้นเขา rebirth ใช่ไหมก็ต้นไม้เขาก็จะเป็นสีส้มเหมือนกัน สีส้มสีม่วงสีฟ้าอย่างเงี้ยมันก็วนอยู่แค่นี้แหละ ไอคนนี้คือคนที่มาเทน้ำต้นไม้แล้วกลายจะเป็นสีทอง ทำให้ได้ตังค์เยอะขึ้นเหมือนกันได้ไม้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เห็นไหม นี่ดูข้างล่างเนี่ยฟันปุ๊บเห็นป่ะดูฟันอันนี้ปั๊บได้เยอะกว่าเห็นป่ะเออ แล้วก็มีเรือด้วย นี่ พอเราเปิดถ้าเรามุดเปิดขยายแมปปุ๊บเนี่ยตรงกลางเราจะมีเหมือนสายสายสายสีสีม่วงๆก็คือสายในการ rebirth นั่นเองเป็นเส้นสูงๆคือเราต้องไป rebirth ตรงกลาง map อยู่แล้วไงเราต้องเปิดให้ครบก่อนจะครบแล้วอีกนิดเดียว แล้วทุกคนก็จะได้เห็นแสงขึ้นสวรรค์ เหมือนกับว่าเรากลับไปเกิดใหม่เอ้ยโดนชนต้นไม้ นี่เห็นไหมดูนะนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่แสงแสง rebirth เกิดแล้ว เราก็จะไปดูตังว่า rebirth เนี่ยครั้งละเท่าไหร่ก็ประมาณอยู่ที่ อ่าแสนสอง แล้วก็เอาไม้ไปแลกให้เรียบร้อยแล้วก็ไปอัปเกรดพลังให้มันสักเหลือแค่ ประมาณอ่า แสนสองนะแต้ม rebirth จะเพิ่มขึ้นแต้ม rebirth เอาไปทำอะไรได้เนี่ยกดเห็นไหมอัปเกรดมีสองฝั่งฝั่งซ้ายคือใช้เงินข้างบนฝั่งขวาคือแต้ม rebirth คือเราสามารถไปอัปเกรดพวกเรือเรือขับเร็วขึ้น raft นี่คือเหมือนแพเป็นแพเร็วขึ้น แล้วก็อันนี้คือ sail log โอ้คือแบบได้ได้ log แบบ เยอะขึ้นโอ้นี่ถือว่าดีนะเอา rebirth มาอัพตรงนี้ดีกว่า sail log ได้แบบคูณหลายเท่าเลยอันนี้คนงาน max คนงาน อ่ะเอาไปเลยโอ้ถ้าเรา เติมอันนี้เต็มนะน่าจะโกงน่าดูเลย ดูเรือเราเราอัพเรือไปเยอะเลย อัพไปทำไมอัพเรือไปทำไมอ่ะหลายคนก็คงอยากรู้ก็คือการที่เดินทางไปเกาะนั่นเอง ถือว่าดีมาก เราจะอัพตังไปถึงแค่ ให้มันพอกับแต้ม rebirth rebirth ต้องแสนสอง เราอัพอีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะเพราะว่าจะได้ตีแรงๆ เออน่าจะได้มั้งคนงานเราตีแรงไหมอ่ะถ้าคนงานเราตีไม่แรงเราจะ เราจะกลับมา rebirth ใหม่มันก็จะเสียเวลานี่กับคนงานตีไม่แรงจริงด้วยงั้นเราก็เก็บตังค์ไว้แค่นี้พออ่ะ หลายคนบอกว่าเออต้นไม้ในเกาะเห็นไหมต้นไม้เกาะนั่นจะมีเลือดอยู่ที่สามพันแล้วก็ได้ไม้แค่แค่สามพัน นี่เห็นต้นไม้พวกนี้ไหมต้นไม้ตามเกาะพวกนี้จะทำให้เราได้ไม้เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปต้นไม้ที่เราใช้ฟาร์ม ฟาร์มขึ้น rebirth เร็วๆ ก็ต้องเดินมาตรงนี้เลยนี่จำไว้นะจำทางไว้นะนี่คือเรือเรือจะอยู่ฝั่งนี้ ตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีเรือใช่ไหมแล้วก็ตัวเดินตรงนี้มันจะ respawn เรือมาให้เราแล้วก็นั่งเรือไปเห็นไหมสังเกตว่าเรือพี่อ่ะเร็วมากเลยเราไปในทิศของ เอส อี นะ เอส อี จะเป็นต้นไม้ที่ อ่าเลือดเยอะที่สุด ต้นไม้ถ้าคนใน map มีสองคนเนี่ยถ้ามัน respawn ใหม่เนี่ยต้นไม้น่าจะเลือดอยู่ที่ประมาณ สองคนก็จะประมาณสี่หมื่นนะวิธีการปั๊มตังเนี่ยจะสอนในคลิปนี้ไปเลยโอเคไหมก็น้องก็ดูไปแล้วกันอ่าวิธีปั๊มตังทำยังไงเออคือคือต้องมีเพื่อนช่วยนะถ้าคนเดียวไม่ได้เออเดี๋ยวสอนให้ มีเพื่อนช่วย โอเคตอนนี้แล้วก็ถึงก่อนนะเห็นไหมว่าเลือดต้นไม้เนี่ยอยู่ที่สี่หมื่นห้าเลยแล้วก็มีความแรงของการตีก็เนี่ยเราจะได้คูณสามเอาตีหนึ่งทีเห็นไหมมันคูณสามกับ damage ของเราไป แล้วก็ตีไปประมาณอย่างเงี้ยตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆตีจนแบบ ต้นไม้ใกล้ๆแตกนะเห็นไหมว่าไอเนี่ยไอคนที่มันอยู่ใน map เราเนี่ยก็คือเพื่อนเราเราก็ให้เพื่อนเราเนี่ยเป็นคนรัดรัดต้นไม้เราก็ได้เป็น trick เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า trick trick ในการ trick ในการ rebirth เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวพี่จะกอไปตอนที่ต้นไม้ใกล้แตกเลยกันแล้วก็จะได้ทำให้ดูเลยว่าทำยังไงโอเคไหม อันนี้ก็ตัดเรื่อยๆไปก่อน โอเคครับน้องๆตอนนี้ต้นไม้เราก็ใกล้จะแตกแล้วเห็นไหมตอนนี้ต้นไม้เลือดเหลือแค่ประมาณเห็นไหมห้าร้อยห้าสิบเห็นไหมตามข้างล่างเห็นไหมว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งแสนนะเราจะตีต้นไม้ให้เหลือน้อยที่สุดน้อยที่สุดแต่ว่าอย่าเพิ่งตีแตกนะเราจะทำการกลับไปที่บ้านก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวอีกร้อยสี่สิบเนี่ยเราจะให้เพื่อนเราตีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวให้เพื่อนเราขึ้นมาตีเราก็ต้องกลับไป rebirth ก่อนกด reset ตัวละครกลับบ้านไปเลยนะ อ่าสังเกตดูนะน้องๆน้องๆตามตามพี่นี่คือเขาเรียกว่าสูตรสูตรในการ rebirth นั่นเองนะ rebirth เพื่อเอาแต้ม rebirth มาอัปเกรดนะเราก็แลกให้หมดเลยนะไม่ต้องสนใจนะเราก็วิ่งเข้า rebirth ไปก่อนเลยสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเกาะเล็กแค่นี้นะแต่ทำไมมีตังค์เยอะแต่เห็นไหมว่าตอนเนี้ย เห็นไหม เรามีตังค์น้อยเห็นไหมเออแต่เราจะ เราจะให้ตัวเพื่อนเราเนี่ยไปตีต้นไม้ต้นใหญ่เราก็จะได้ตังค์คือจะได้ตังค์เยอะมากเลยอ่ะ ก็มันอยู่ที่เลือดต้นไม้นะเห็นไหมตอนนี้เรามีตังค์อยู่ที่ ไม่ใช่เรามีไม้อยู่เยอะมากเลยเราเอาไม้มาแลกตังค์ ไหมเราก็จะมีตังค์เราก็จะสามารถวนลูปในการ rebirth ได้แต่ก่อนอื่นก็ ทุกคนก็ต้องเข้าใจไหมว่าทุกคนก็ต้องไอ้เนี่ยต้องเปิดเกาะให้หมดก่อนนะ ถึงจะ rebirth ได้ก็ต้องวิ่งเปิดเกาะให้หมดก่อนนะก็แนะนำอยากวิ่งเร็วๆก็ต้องอ่า up speed player ก่อนครับอย่างแรก up speed player เลยเพื่อให้มันเดินเร็วๆแล้วก็ลงอันนี้สักหน่อยอ่าลงอันนี้สักนิดเดียวพอไม่ต้องลงเยอะนะไอไอ strength อ่ะเพราะว่าเราจะเพราะว่าเราจะเก็บแต้ม rebirth เราก็ต้องมีเรืออ่ะตรงนี้ก็คือทางไปเรือต้องเปิดเรือก่อนเอาจริงถ้าจะทำแต่ rebirth นะหนึ่งเปิดเกาะให้หมดเปิดเรือเปิดคนงานอะไรอย่างเงี้ยอ่าเปิดเกาะให้หมด ถ้าไม่เปิดเกาะหมดเนี่ยเราจะ rebirth ไม่ได้นั่นเอง ป้ายนี้ก็เป็นป้ายเอ่อคนงานนะคนดูนี่ก็ดูไป หมายคนงานก็จะโผล่ขึ้นมา คือทำ rebirth ไม่ยากเลยแค่เปิดเกาะให้หมด ก็ขวานไม่ต้องไปเยอะมาก อัพแค่นิดเดียวถ้าอัพยิ่งเยอะเนี่ยจะทำให้เราตีต้นไม้ใหญ่อะแตกเร็วขึ้นนั่นเอง แม้เราก็เปิดเกาะไปเรื่อยๆต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆมานี่ก็เป็นสีม่วงแล้วต่อไปเดี๋ยวก็เป็นสีฟ้าสีฟ้าไม่จะแสบตาไม่ค่อยชอบ rebirth ยี่สิบน่าจะแบบเกาะก็จะเปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งอะไรประมาณนี้เข้าใจไหม เกมก็เล่นไม่ยากหรอกมันก็จะวน loop อยู่แค่นี้เกมก็ไม่มีอะไรเก็บตังค์อัปเกรดเก็บแต้ม rebirth มาอัปเกรดอะไรอย่างงี้ อ่าถ้า rebirth เนี่ยเออแต่ข้อเสียของการ rebirth คือเราจะเสียเขาเรียกว่า อ่าเสียตังค์แล้วก็เสียไม้หมดเลยมันก็เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่เข้าใจป่ะ rebirth ใหม่ อะไรประมาณนี้คนดูเข้าใจไหม นะก็เกมก็จะวน loop ประมาณนี้ถามว่าเออแล้วเขาแข่งอะไรกันเกมนี้อ๋อเกมนี้เขาแข่งมีเรื่องเขาเรียกว่าจัดอันดับไงจัดอันดับการ rebirth ใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่า แข่งกัน rebirth ใคร rebirth เยอะแต่ไอ้พวกที่ rebirth เยอะๆก็น่าจะเป็นพวกแบบพวกว่างไงว่างไม่มีอะไรทำนะเพราะว่า map นี้มันก็มันเป็น map ฟาร์มเปื่อยๆอ่ะเข้าใจป่ะฟาร์มแล้วมันฟาร์มแบบไร้จุดหมายอ่ะ ฟาร์มแบบไม่มีที่สิ้นสุดเป็นแบบแบบ เล่นเพลินๆ ก็สร้างสร้างเซิร์ฟนี่ได้นะเรียกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟวีได้เล่นกับเพื่อนเซิร์ฟวีประมาณสิบ สิบ Robux เองมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าเซิร์ฟวีสิบ Robux ก็เปิดก็แข่งทำกงทำเกาะ เดี๋ยวพาไปดู leaderboard ว่า leaderboard เนี่ยเขาจัดอันดับอะไรบ้างนะขอเปิดให้หมดก่อน อ่าไหนก็เปิดไปแล้ว อ่าตอนนี้เปิดหมดแล้วเห็นไหมมันก็จะทำการ rebirth ใหม่ได้อีกเราก็ต้องเตรียมเงินไว้แค่นี่ประมาณ แสนสามพอแต่เราอย่าเพิ่งเข้าไปนะเข้าไปเนี่ยเราจะไม่สามารถปั๊มตังค์วน loop แบบเมื่อกี้ได้เราต้องอัปเกรดตรงนี้ไปสักให้เหลือแค่แสนสาม สักแสนสามอ่ะประมาณนี้ก็ได้อ่ะหรืออัพไปอีกทีก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์เพิ่มจากการตกปลานั่นเองแล้วเราก็เหลือไว้อ่ะเอาไปสักหนึ่งทีพอมันจะแค่เห็นไหมมันตกปลาก็ได้ตังค์อยู่แล้วเอาเอาแค่นี้พอแล้วก็วนกลับไปที่ต้นไม้ต้นเดิม ไปติดต้นไม้ต้นเดิมอย่างเงี้ยวน loop เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวให้คนดูดูก่อนว่ามันจะมีแต้ม rebirth ขึ้นหนึ่ง rebirth จะได้ห้า point มั้งถ้าจำไม่ผิด แม้ตอนนี้เรามีแต้ม rebirth ห้าแต่ก็อัพเลยไม่ได้อยู่ดีต้อง rebirth สองครั้ง เออ rebirth เพื่อเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันขายตอนแรกเป็นสองใช่ไหมตอนนี้เป็น สองจุดห้า ถ้าเราอัพอันนี้รัวๆก็จะขึ้นไปสาม สี่ไม่รู้ว่าตันเท่าไหร่นะไม่เคยอัพเพราะว่าแต่อันเนี้ยเก้าแล้วอะแสดงว่าน่าจะขึ้นไปได้เยอะๆเลยแล้วก็แบบหาที่คงได้สามไม้คงจะแบบโกงหน้าดูอะไรประมาณนี้ แค่นี้แหละเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะน้องๆก็ลองไปเล่นดูนะก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่เกาะเดียวนะอ่ะมีหลายเกาะนะเกาะนี้ก็มีเกาะทิศอีเกาะนี้ก็มีเห็นไหมมีหลายเกาะนะที่ไปฟาร์มต้นไม้ได้เกาะตรงกลางก็ได้นะ เออลืมเลยว่าจะพาน้องๆไปดูไอ้นี่เออ จะพาน้องๆไปดู leaderboard มันต้องไปทางนี้ก่อนจะจบคลิปนะเดี๋ยวพี่จะพาไปดู ก็สำหรับใครที่เล่นแรกๆมาเข้ามาว่าถ้ายังตีต้นเม็ดต้นไม้ไม่เข้าให้แนะนำมาตีเกาะกลางก่อนเพราะว่าเกาะกลางเนี่ยต้นไม้จะเลือดน้อยเห็นมาเลือดแค่พันห้าแต่คูณน้อยแล้วก็มีรับภารกิจตรงนี้ด้วยถ้าเราทำภารกิจครบใช่ป่ะแล้วก็สามารถแลกเงินตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ก็เป็นในช่วงแรกเท่านั้นเองนี่คือต้นไม้กลางเกาะ อ่ะเห็นไหมมันก็จะตีง่ายพอเราตีต้นไม้แตกเราก็จะรับรางวัล reward ข้างล่างแต่เราจะไม่ตีเราจะไปทาดู leaderboard อันนี้คือ Player Time คือเล่นเล่นเยอะที่สุดนั่นเองนะติดอันดับด้วยเห็นไหมโอ้คนก็เล่นกันเป็นแบบ ไม่หลับไม่นอนก็จะมี leader ของอ่าของเงินเงินเงินสูงสุดโอ้โห B เลยนะสองยี่สิบสอง B เลยนะก็คือแข่งแข่งกันเก็บเงินแข่งกันเล่นนานอันนี้แข่งอะไรแข่งกันเก็บไม้ใครเก็บไม้เยอะสุดอันนี้แข่งการ rebirth ใช่ไหมตัวนี้คือ ถ้าไลค์ครบเราได้ตังค์อะไรประมาณนี้นี่ทุกคนเห็นไหม นี่คือแต้ม rebirth ตอนนี้ของพี่แค่สิบสองเองแต่คนนี้เขาเล่นไป สองพัน เขาจะว่างจากอันนี้ rebirth ไปสามร้อยคือบอกเลยว่าจะ rebirth จะเอาติดบอร์ดเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยต้องน้อยอย่างน้อยสามร้อยนะถึงจะติดนะก็ต้องต้องวน loop ต้นไม้อย่างที่พี่บอกทำแบบเมื่อกี้ไปเรื่อยนะก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีแล้วผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะก็ไปเล่นกันนะครับผมนะโอเคไหมบ๊ายบายด้วยนะจุ๊บๆสวัสดีครับ